หนูอยู่ในวงร็อกค่ะ ชื่อวง Heart Attack Band 2022 ค่ะ เราแต่งเพลงเองไปประกวด Overdrive Youth Band ครั้งที่ 3 ค่ะ แล้วก็ได้แชมเปี้ยนค่ะ
ว้าว
น้องเป็นเด็กที่เพิ่งเล่นดนตรีร็อก แต่ว่าชอบในดนตรีร็อกมาก อยากจะผสมผสานครับ เป็นแนวอีสาน
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บ
เอาโต
โอ้โห เป็นสาว
สวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่ออิซาเบลชนะประภาโกเจค่ะ แล้วก็หนูอายุ 12 ปี แล้วก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติโชสบุรีค่ะ
โอ้โหอิสซาเบลเหรอคะลูก
ค่ะ
ลูกครึ่งอะไรคะเนี่ย
ลูกครึ่งอเมริกันแล้วก็ไทยค่ะ
เหรอคะ คุณพ่อหรือคุณแม่เป็นอเมริกันคะ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อเป็นอเมริกัน
ครับ
แล้ววันนี้มาโชว์ความสามารถอะไรคะ
วันนี้หนูมาโชว์กีตาร์ค่ะ
ว้าว
อุ้ยถนัดแนวไหนฮะเนี่ย
ก็หนูก็ชอบฟังป๊อปแต่ว่าหนูอยู่ในวงร็อกค่ะ
ร็อกใช่ไหม
ชื่อวง
ชื่อวง Heart Attack Band 2022 ค่ะ
อ่ะ วงอะไรคะ
อะไรแท็กๆนะ
โทบิดูโทบิดูอะไรสักอย่าง
Heart Attack หัวใจแบบ
จ้ะ
หัวใจวายหัวใจ
มันหนักๆอะไรเงี้ยเหรอ
Heart Attack แล้ว 2022 ก็ปี
อ๋อปีที่เขา
2022 เริ่มไปไงมาไงเล่าที่มาที่ไปเริ่มดนตรีได้ยังไง เริ่ม band ได้ยังไงคะลูก
หนูก็ไปเจอเพื่อนไปทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ หนูก็ like เพื่อนก็ชวนไปเข้าไปในวง หนูก็ลองไปทำแต่ว่าตอนแรกหนูก็อยากลองทำคีย์บอร์ดค่ะ แต่ว่าคนอื่นเขาก็ทำอยากทำแล้วส่วนหนูก็ลองทำเล่นกีตาร์ค่ะ
คือจริงๆ อยากเล่นคีย์บอร์ด
ใช่
แต่ว่าเพื่อนจองไปแล้ว
ค่ะ
ก็เลยเอาว่าเหลือกีตาร์ก็กีตาร์
ตำแหน่งเหลือ
แต่ว่าหนูก็ยังคิดว่ากีตาร์มันเท่อยู่ค่ะส่วนหนูก็อยากลองเล่น
มันก็เท่จริงแล้วหนูร้องด้วยไหมคะ
จริงอะนะ
หนูไม่ค่อยร้องค่ะ แต่ว่าหนูก็ like บางครั้งหนูก็ใส่แรปเข้าไปในเพลงค่ะ
มีใส่แรปด้วย
เคยไปประกวดไหมลูก
เคยไปประกวด Overdrive Youth Band ครั้งที่ 3 ค่ะ แล้วก็ได้แชมเปี้ยนค่ะ
ว้าว
แล้วเพลงที่หนูใช้ประกวดเป็นเพลงอะไรลูก
เราแต่งเพลงเองค่ะ ชื่อว่าก็แล้วแต่มันเกี่ยวกับให้ like หยุด การใช้ยาเสพติดแบบนั้นค่ะ
อ๋อเหรอโอ้โห
ค่ะ
ร้องได้ไหมนิดนึง
หนู like ทำร้องแรปที่หนูทำได้ไหมคะ
เออท่อนแรปของหนูก็ได้
Drugs are bad for you, they rot your brain. It'll make your life worse. So listen to this verse. Smoking is not the best. You need to stop and take a rest. Don't buy it, don't try it, don't die from it. Tell drugs to go 'cause you need to let go. Don't buy it, don't try it, don't die from it. Tell drugs to go 'cause you have to let go. Do you want to die? It'll make them cry.
Yo, yo,
Yo.
yo. Happy birthday to you.
Don't try.
Happy birthday to you.
งงเลยใช่ไหมลูกว่าเขาทำอะไร
จับได้คำเดียวได้ตายอย่างเดียว
เออนะ
ครับ
ก่อนจะโชว์ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
หนูอยากได้เอฟเฟกต์กีตาร์ค่ะ เพราะว่า like คิดว่าอยาก like พัฒนาการเล่น แล้วก็คิดว่า like effect ตอนนี้อยากอัปเกรดมันจะได้มีเสียงเยอะขึ้นค่ะ
โอเค โอเค มางั้นวันนี้เต็มที่เลยนะ
ค่ะ
พร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ
อิสซาเบลสวัสดีลูก สวัสดีครับ เคยดูหนูเล่นกับวง
ค่ะ
เท่ทั้งวงเลย
เนาะ
เป็นวงร็อก
ว้าว
วงร็อกเดี๋ยววันนี้เขาจะมาสาธิตให้เราได้ชมกันบนเวทีซูเปอร์10นะครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจใหญ่แล้วครับท่านผู้การครับ
จ้า
เราออกแบบกันว่าน้องเป็นเด็กที่เพิ่งเล่นดนตรีร็อก แต่ว่าชอบในดนตรีร็อกมาก
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กอินเตอร์
อืม
อยากจะผสมผสานครับ เป็นแนวอีสาน
อุ้ยอยากฟังอยากฟัง
อีสานแต่ว่าเป็นแนวแบบร็อกร็อก
อ่า
แล้วเราก็ได้ไปนึกถึงบทเพลงหนึ่งครับ ซึ่งมียอดวิวรวมร่วมๆ50 ล้านวิว
โย
เพลงชื่อว่าบักสมองน้อย
บัก
บักสมองน้อย
และศิลปินของเรามาร่วมรายการวันนี้ด้วยนะครับ
เฮ้ย
อุ้ยเหรอ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่ดิดคิตตี้ครับ
โอ้โห
บักสมองน้อย
สวัสดีครับพี่ดิดครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากมาช่วยน้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เพลงดังเรา เพิ่งเคยเห็นหน้าโทษที
พี่ดิดครับเดี๋ยวฝากดูแลน้องด้วย
ครับ โอ้ครับเพิ่งรู้เหมือนกันครับ
ครับ
ว่าเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน
เอ้า
เมื่อนานมาแล้วผมเรียนกับครูเอสยุมภู
เป็นครูกีตาร์ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่แต่ผมเรียนร้องเพลง
นี่โดยบังเอิญเลยนะ
โดยบังเอิญจริงครับ
พี่ดิดเรียนตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ25ครับ ใช่ครับ
25วันนี้ดู
โอ้
10 กว่าปี
นี่คือ บังเอิญมากบังเอิญมากครูคนเดียวกัน
ใช่ค่ะ
และวันนี้ครับ
ศิษย์พี่ศิษย์น้องครับ
ศิษย์พี่ศิษย์น้องขึ้นเวทีซูเปอร์10โดยบังเอิญครับ
ว้าว
อืม
กับบทเพลงรวมร่วม50 ล้านวิว
ครับ
บักสมองน้อยโดยน้องอิสซาเบลและพี่ดิดคิตตี้ครับ
อ๋อครูเดียวกันเหรอ
เฮ้ยบังเอิญจริงหรือเปล่าเนี่ย
โอ
จริงครับจริงครับ
้
ปากบอกว่าหักแต่ลอยอาคือคนอื่นป่านนี้ดินปืนหัวใจเจ้าสร้างได้ หวานปากหมอตัวลอกันนำนำสิตายน้ำคือคนหา จริง ติงลิงติงตาใสปิงลิงปานตาแมวซื่อซื่อแบวแบวอีหลีแล้วให้ก็เสือบ่เอาหูตรงไผเตือนว่าเป็นเหยื่อบ่เคยเสือคำเว้าไผ จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเก็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้จนมาพอจังจังเจ็บปานถึกตีนพังอุกอังปานผีบาคิดว่าเขาสิหำหอนอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตาเขาหอดบ่หัวสา เงาหน้าแม่ตะน้อยยามใดมึงสีสองสอดเขาหอดบ่แค่จักน้อยใส่สมองน้อยน้อยคิดเบิ่งคักคักเขายังหักมึงบ่ จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บ เว้าก็เว้าบ่ได้จนมาพอจังจังเจ็บปานถือตีนทางอุกอังปานผีบา คิดว่าเขาสีหำหอนอ้อนวอนด้วยหยดน้ำตาเขาหอดบ่หัวสา เงาหน้าแม่ตะน้อยยามใดมึงสีสองสอดเขาหอดบ่แค่จักน้อยใส่สมอง น้อยน้อยคิดเบิ่งคักคักเขายังหัก มึง บ่
โอ้โห
เย้ โอ้โห มัน ไพเราะและลงตัวมากครับจากศิษย์ร่วมสำนัก
เนี่ย
บักสมองน้อยนะครับโดยพี่ดิดและน้องอิสซาเบลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อิสซาเบลหนูน่าจะไม่เคยเล่นเพลงแนวดนตรีอีสาน
ไม่เคยเลยค่ะ
นี่ครั้งแรก
ค่ะ
รู้สึกยังไงลูกได้เล่นเพลงนี้
ก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ happy กับเล่นครั้งนี้ค่ะ
ดูมันลงตัวมากอ่ะ
ดีทัศนคติดีมาก
มันลงตัวมากมันลงตัวมากน้องเพิ่งหัดเล่นครับพี่ดิดน้องเพิ่งหัดเล่นนี่คือศิษย์รุ่นน้องเรา
ไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าเพิ่งหัดเล่น
สำนักเดียวกัน ประมาณสักนานแค่ไหนลูก
Like 1 ปีครึ่งค่ะ
ประมาณปีครึ่งครับ
โห
ประมาณปีครึ่ง
สุดยอดเก่งเก่งมากจริงครับเก่งมากจริง
ขอบคุณค่ะ
พี่ดิดให้คำแนะนำแล้วให้กำลังใจน้องสักนิดครับ
ก็ในฐานะที่ ศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันเป็นรุ่นพี่ก็อยากจะให้กำลังใจน้องอิสซาเบลนะครับว่า ถ้าน้องชอบทางด้านนี้ก็ขอให้ตั้งใจแล้วก็ไปให้สุดพี่ก็เคยประกวดมาเริ่มจากประกวดมาเหมือนกันใช้เวลา ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนวันหนึ่งถ้าเราศรัทธาในตัวเราพี่เชื่อว่าสักวันหนึ่งพี่จะได้ซื้อตั๋วไปดูคอนเสิร์ตขอบเวทีให้กำลังใจวงล็อกอีกหนึ่งวงของประเทศไทย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก
อิสซาเบลเป็นคำแนะนำที่ดีมากลูกหนูเข้าใจในสิ่งที่พี่ดิดสื่อสารนะลูกนะแล้ววันนี้ลูกได้เล่นเพลงให้พี่ดิดร้องรู้สึกยังไงและอยากจะบอกอะไรกับพี่ดิดเชิญเลยลูก
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาเล่นกับหนูหนูแบบ like very excited แล้วก็ happy มากเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ดิดครับพี่ซุปเคยฟังเพลงดิดในโซเชียลมีเดียแล้วฟังใน
เนอะน่าเอ็นดู
YouTube แต่ว่าวันนี้ของจริงเนี่ยแตกต่างแล้วก็มันเป็นเพลงที่มีความหมายดีมากและ
ครับ
นักร้องเสียงดีมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เหมือนบุพเพนะ
จริง
รุ่นพี่รุ่นน้อง
ใช่ครับ
ร่วมเล่นบนเวทีเดียวกันกับซูเปอร์10
เซอร์ไพรส์มาก <laughs> เซอร์ไพรส์
นะครับขอบคุณมากที่มารายการนี้ครับพี่ดิดครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพ่อมากเลยค่ะ
พี่ดิดครับ ขอบคุณนะครับ ทางคณะกรรมการครับทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงกับอิสซาเบลครับ
คือ มีความสุขไปด้วยเลยอะลูกเวลาที่เห็นหนูเล่นอะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่คือครูเห็นหนูเล่นแล้วหนูดูมีความสุขกับมันทุกอันเลยอะ ซึ่งอันนี้มันเป็นคุณสมบัติที่ดีมาก
ค่ะ
passion เนอะสิ่งที่หนูมีในสิ่งที่หนูทำเราก็ชอบในบุคลิกภาพของหนู
ค่ะ
personality ของหนูคือมันมีความน่าเอ็นดูอะต้องขอบคุณไปทั้งทางโรงเรียนทั้งคุณพ่อคุณแม่นะสามารถปั้นเด็กอินเตอร์หนึ่งคนที่ดูน่ารัก
ค่ะ
น่ารักแบบ น่าเอ็นดูจริงๆรักษาคุณสมบัตินี้ของหนูไว้นะลูกนะเราจะคอยดูวันที่หนูเป็นร็อกเกอร์สาว on stage บนเวทีของหนูเองนะลูกนะขอบคุณมากที่มาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ท่านผู้การครับที่ทีมงานถามอิสซาเบลว่าอะไรคือความฝันถ้ามาขึ้นเวที Super10 น้องบอกว่าน้องอยากได้อุปกรณ์ก็คือเอฟเฟกต์กีตาร์จากความสามารถของเขาเพื่อนำไปต่อยอดครับทั้ง3ท่านครับ
พวกเรา3คนให้ ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อิสซาเบลลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความสามารถของหนู เรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมดนตรี และความฝันของอิสซาเบลให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ ท่านทราบแล้วลูกว่าหนูอยากได้อะไร และนี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ King Power เตรียมให้กับหนูครับหันไปมองด้านนั้นลูก เราก็เดินหน้า 4 ก้าวลูก อิสซาเบลเอามือปิดตาไว้ก่อนนะลูก ทีมงานครับ
ดูแบบอ่อนโยนอ่ะอ่อนโยนแต่พอเล่นก็เท่
ขอความฝันให้อิสซาเบลจาก King Power ครับ
มันเลยมีเสน่ห์มัน contrast
ไม่อยากละสายตา
อิสซาเบลครับ
ค่ะ
หันมามองได้แล้วลูก
ค่ะ
มาดูใกล้ๆลูกหนูรู้จักไหมลูกหนูรู้จักไหม
ค่ะ
ตัวนี้เขาพิเศษยังไงลูก
มัน like ทำเสียงได้เยอะแล้วก็มันก็ดิจิทัลค่ะ
มันคือรุ่นใหม่ครับแล้วก็จะทำให้น้องสามารถพัฒนาทักษะดนตรีในการเล่นกีตาร์ไปได้อีกขั้นหนึ่งครับไม่ใช่แค่ตรงนี้นะลูกเรามีทุนศึกษาให้ลูกด้วยรวมวันนี้มอบให้อิสซาเบลจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ค่ะ
อิสซาเบลลูกวันนี้เราสามารถทำความฝันได้สำเร็จจากความสามารถของเราที่เราตั้งใจนะลูกหนูรู้สึกยังไงกับตัวเอง
รู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากเลยค่ะที่ like มาได้ทำอันนี้แล้วก็ทำได้ค่ะ
แล้วหนูอยากบอกความภูมิใจตรงนี้กับใครที่สุดอิสซาเบลอยากพูดกับใครลูก
อยากพูดกับพ่อแม่ ครูเอสยมภูแล้วก็เพื่อนๆและพ่อแม่ของเพื่อนๆที่อยู่ในวง
โอ้โห
ได้เลยลูกได้เลยลูกจังหวะไหน
น่ารักจัง
พูดไปเลยยาวๆไป
หนูจะพูดไทยหนูพูดไทยจังหวะไหนหนูอยากพูดภาษาอังกฤษหนูพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะลูกนะอิสซาเบลสื่อสารผ่านกล้องตัวนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
Okay, so thank you so much, Daddy and Mommy, for like bringing me here and always supporting me. Thank you to my friends who like made me love music. แล้วก็ขอบคุณครูเอนะคะที่ like ช่วยทำให้หนูรักดนตรีแล้วก็ like ช่วยหนูเล่นกีตาร์สอนมา like the whole time แล้วก็ thank you พ่อแม่ของทุกคนที่ก็ support ไปหาทำ like งานโชว์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่
<laughs>
พูดหมด
ะ
เขาไม่ลืมใครเลยนะ
ใครจะไม่รัก
ฝ่าย
เขาไม่ลืมใครเลยที่ดีกับเขานะครับ
ครับ
ตรงนี้ลูกมันเป็นสิ่งที่ เหมาะสมแล้วก็น่ารักมากการที่เราไม่ลืมใครสักคนนะลูกคนเหล่านั้นก็จะไม่ลืมเราเช่นกันตรงนี้จะเป็นการสนับสนุนซึ่งกันและกันทำให้เราสามารถก้าวไปสู่ในจุดที่สูงขึ้นได้มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆอิสซาเบลลูกวันนี้สิ่งที่เราสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือหนูมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำวันนี้และความสุขนั้นมันถูกส่งต่อมาที่พวกเราทุกคนตรงนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากมันคือการส่งต่อแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน พวกเราทุกคนนะลูกพี่ๆทีมงานกรรมการพี่ซุปจะคอยรอดูวันที่อิสซาเบลจะเติบโตขึ้นบนเส้นทางสายดนตรีที่หนูรักนะครับเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ
อัจฉริยะพันจิ๋วกีตาร์ร็อกของเรานะครับอิสซาเบลครับ
ขอบคุณค่ะ
อิสซาเบลเขียนได้ไหมลูก ครับ
เนี่ยเด็กที่น่าเอ็นดูจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
มันรู้สึกได้ผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะด้วย
จะเป็น จริง มีความแบบอ่อนโยนสุภาพ
บ๊ายบาย
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ